สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน จันทร์ที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ Fear and Greed Index เจ็ดสิบสี่ เหมือนเมื่อวาน กับบรรยากาศ all time high Bitcoin เมื่อเช้านี้ทะลุ หนึ่งแสนสองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆที่ถือ Bitcoin แล้วก็เป็นบรรยากาศ Crypto Week สิบสี่ถึงสิบแปด กรกฎาคม จันทร์ถึงศุกร์ จะเป็นการที่รัฐบาลสหรัฐอเมริกาเนี่ย พยายามจัดระเบียบนโยบายทั้งในส่วนของ Genius Act Clarity Act Anti-ซี บี ดี ซี Act แล้วก็ในเรื่องของภาษีเป็นต้น นะครับ ทีนี้เพื่อนสมาชิกทั่วไปในช่องเราเนี่ย ส่วนใหญ่หรือครึ่งๆเนี่ย ถือ altcoin ไม่ได้ถือ Bitcoin นะกระดูกสันหลังของตลาดคริปโตคนส่วนใหญ่เนี่ย ผมว่าถือ altcoin นะ และความที่ Bitcoin ไปทำ all time high เนี่ย มันก็เอาละเป็นเรื่องดีสำหรับคนถือ altcoin altcoin วันนี้พุ่งมาทั้ง Sui Solana HBAR เอ็กซ์ อาร์ พี เอ็กซ์ แอล เอ็ม Litecoin ต่างๆเนี่ยเริ่มกลับมามีความหวัง แต่มันก็ยัง ไม่ไปทำ all time high เดิม หรือหลายคนเนี่ย ยังไม่ได้ ทุนกลับมา ยังดอยอยู่ไม่มากก็น้อย นะครับ เมื่อวานนี้เพื่อนสมาชิกถามเข้ามาพี่ HBAR เข้าไประดับนี้แล้วขายดีไหม พี่ อาร์ ดับเบิลยู เอ ของเชนนี้ดีไหมพี่เหรียญนู้นเหรียญนี้ดีไหม ตรงนี้เพื่อนๆต้องเข้าใจว่า ผมเนี่ย ตอบไม่ได้นะตอบไม่ได้เพราะหนึ่งเลยความสามารถไม่ถึงสอง ถ้าผมความสามารถถึงเนี่ย ผมไม่มีใบอนุญาต ให้คำปรึกษาด้านการลงทุน นะใบเดียวที่ผมมีคือสูติบัตร และสูติบัตรอยู่บ้านแม่ไม่รู้แม่ไว้ไหน นะครับ แต่สิ่งที่เราต้องเข้าใจ all season ไม่มีทางเหมือนเดิม นะอันเนี้ย ฟันธงเลยไม่มีทางเหมือนเดิม altcoin ธรรมชาติบริบทของมันเนี่ย เปลี่ยนไปเยอะมากเปลี่ยนไป เป็นเฟสนะเฟสหนึ่งเฟสสองเฟสสาม คล้ายกับตลาดพระเครื่อง นะยกตัวอย่างตลาดคริปโต สองพัน ตีซะสองพันสิบห้าถึงสองพันยี่สิบเนี่ย เป็นเฟสที่ ถ้าคุณพอใจออคอยตัวนี้คุณไปอ่าน white paper คุณไปฟังอินฟลูเอนเซอร์คุณกาวตัวเนี้ยคุณลงทุนคุณ all in ราคาส่วนใหญ่เป็นราคาเหมือนขายกันแบกันดิน นะราคาแต่ละที่ต่างกัน คุณซื้อ เอ็กซ์ อาร์ พี ที่ บี เอ็กซ์ ซื้อที่เกาหลีใต้ซื้อที่อเมริกาตอนนั้นราคาต่างกันอย่างเห็นได้ชัด สมัยนี้ไม่ต่างกันแล้ว นะเท่ากันหมดการทำ arbitrage การทำ triangular arbitrage จะซับซ้อนยังไงเนี่ย ไม่ง่ายเหมือนสมัยก่อน นะครับ ตลาดตอนนั้นเหมือนแบกดิน ตลาดหลังโควิดเหมือนขึ้นห้าง และตลาดหลัง Bitcoin อี ที เอฟ อนุมัติ เหมือนตลาดออนไลน์ ซึ่งมีแค่เจ้าสองเจ้า control Lazada กับ Shopee เป็นต้น เช่นกันตลาดพระเครื่องก็ เซียน control สมัยก่อนแบกดินแถวสนามหลวง มาขึ้นพันทิปมาทุกวันนี้เป็นเซียนออนไลน์ ทุกวันนี้ตลาดคริปโตก็จะเป็นเซียนอย่าง BlackRock Fidelity Ark Invest Grayscale Van Eck Wisdom Tree เป็นต้น Bitwise นะครับ กองทุนเหล่านี้ เขาจับตานโยบายรัฐนะนโยบายรัฐที่กำลังจะเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพื่อน ไม่ว่าเป็นการตีกรอบในเรื่องของอะไรอยู่ภายใต้ เอส อี ซี ภายใต้ ซี เอฟ ที ซี ในเรื่องของ Genius Act เนี่ย เป็นการตีกรอบ ไม่ใช่เพื่อผลประโยชน์ของพวกเราตามดำแต่เป็นผลประโยชน์ของ Asset Manager ใหญ่ๆ นักการเมือง เพื่อนนักการเมือง คนที่สนับสนุนนักการเมือง ว่าเขาต้องการรูปแบบไหน นะครับ เพราะนั้น คนที่ถือ altcoin อย่างญาติผมเนี่ย ถือ altcoin ที่แบบ no name สุดๆ หรือแม้กระทั่งผมก็ยังมี altcoin ที่แบบ ไม่รู้จะมีชีวิตอยู่รอดถึงปีหน้าหรือเปล่า ไม่มีใครพูดถึงแล้วเนี่ย บางครั้ง เราต้องกัดฟันแล้วก็ปรับพอร์ต นะปรับพอร์ตมา ที่ผมเคยพูดถ้ามีญาติมาถามว่าเฮีย จะลงทุนคริปโตทำไง ครึ่งหนึ่ง แบ่งไว้ที่ Bitcoin อีกครึ่งหนึ่งกระจาย altcoin ที่มันอยู่ใน list ที่กองทุนต่างๆเนี่ยเขาขอ อี ที เอฟ ไม่ว่าเป็น เอ็กซ์ อาร์ พี HBAR Solana หรืออะไรก็ตามเนี่ย แต่ลงทุนแบบกระจาย นะกระจายกระจาย อย่าแบบ all in กับเหรียญไหนเหรียญหนึ่ง แล้วหวังว่ามันจะเกิด alt season แบบ สองพันยี่สิบเอ็ด ตรงเนี้ย ส่วนตัวผมมองว่ามันไม่เกิดขึ้นแล้วนะ มันจะเป็น alt season ที่แบบ โอเค วันนี้ตัวนี้พุ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงียบไป แล้วก็ มีวันที่พุ่งทั้งกระดาน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่จะแบบ สาม เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ ใน week เดียวอย่างเงี้ย มันไม่มีอีกแล้ว นี่เป็นยุคของ Wall Street และนโยบายทางการเมือง ข่าวก็เปลี่ยนไปแล้วนะ ข่าวคริปโตสมัยก่อน ป๋าชาลฮอสกินสันไปแอฟริกา ไปทำในเรื่องของ กระทรวงศึกษาธิการช่วยให้เด็กในแอฟริกาเรียนรู้ผ่าน เทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วก็ช่วยสัญญาณโทรศัพท์นู่นนั่นนี่เนี่ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแกไปแกไปทำอะไร พอมีข่าวแบบนั้นออกมา เอดาพุ่ง สมัยนี้ป๋าชาวจะไปดาวอังคารก็ไม่ได้ช่วยอะไรสิ่งสำคัญคือ BlackRock จะเอายังไง Fidelity จะเอายังไง Wisdom Tree เอาไง VanEck จะเอายังไง จะกล้าจด อี ที เอฟ หรือเปล่า นโยบายรัฐจะเอายังไง นะคนที่ไม่ได้เข้ามานานคนที่เข้ามาช่วง all time high ยกตัวอย่าง สองพันสิบเจ็ด อาจจะเข้ามา สองพันสิบแปด ตลาดร่วงหายไป สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด กลับมาพอมี เอฟ ที เอ็กซ์ มี Luna ก็หายไป แล้วกลับมาอีกรอบ หลัง Bitcoin อี ที เอฟ ผ่านเนี่ย ต้องเข้าใจว่า ธรรมชาติเปลี่ยนไปแล้ว พุทธคุณของ altcoin เนี่ยเพื่อน นึกภาพนะฮะ อายกตัวอย่างพระเครื่องที่ออกมาพระเครื่องจากวัดเล็กๆวัดโนเนมบนภูเขาจังหวัดหนึ่งเนี่ย ทำได้ทุกแบบ จะทำเมตตามหานิยมอยู่ยงคงกระพัน เรียนเก่งห้อยปุ๊บสอบเข้ารามได้ หรือจะทำแบบเสน่หานู่นนั่นนี่ทำได้หมด altcoin chain เล็กๆบล็อกเชนเล็กๆที่มี developer คนเดียวเนี่ย ก็ทำได้หมด อาร์ ดับเบิลยู เอ ก็ได้ DeFi ก็ได้ เอ็น เอฟ ที ก็ได้มี Meme Coin ทำ Logistics Supply Chain ก็ได้ทำ Digital Identity ก็ได้ ประเด็นคือ สถาบันการเงินจะเอาไหม ตรงเนี้ย เราเดาไม่ได้ว่าอะไรมันจะพุ่งเหมือนสมัยก่อนแล้ว เราเดาไม่ได้ว่าเทรนด์มันจะเป็นกระแสเนี่ย เราไม่ได้ขับเคลื่อนแล้วกระแสอยู่ที่ Wall Street แล้วไม่มากก็น้อยอยู่ที่อย่างที่เรียน BlackRock Fidelity Wisdom Tree เป็นต้นเนี่ย เขาจะขับเคลื่อนยังไง เราต้องตามเขา ใครที่ มี altcoin ที่แบบ มันเดทแล้วเนี่ยเพื่อนต้องพิจารณาอันนี้ผมไม่ได้บอกว่าขายเพราะ ขายปุ๊บเกิดมันพุ่งขึ้นมาเนี่ยผมจะเดือดร้อนผมถึงไม่ให้คำแนะนำกับใครแต่อยากให้เพื่อนๆพิจารณาว่า อาจจะถึงเวลาแล้วที่ เราต้องมองตลาดคริปโตเป็นโลกแห่งการออมทรัพย์ไม่ใช่โลกแห่งความเสี่ยง เพราะท้ายที่สุดเราต้องการอยู่ในตลาดให้นานที่สุดไม่ใช่เข้ามาหมัดสองหมัด รวยวันนี้ถูกเลขท้ายสองตัวหายไปแล้วก็โดนกระทืบอีกเราต้องมองระยะยาวเราต้องมี Bitcoin ไว้บ้าง แล้วก็กระจายความเสี่ยงกับเหรียญที่เป็น Blue Chip Top ยี่สิบ เป็นต้น วันนี้คร่าวๆประมาณนี้ผมว่าผมลงประเด็นแล้วนะครับเพื่อนๆที่เข้ามานานแล้วคิดยังไงมีอะไรเสริมคอมเมนต์เข้ามา เช่นเคยนะครับการอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
Ah, dá pra você moleque aí.
É mais um aí, velho.
É, que eu quebrei o teu rabo, filho de rapariga. Aqui quebra lá, filho da puta.